สวัสดีครับทุกคน เอาขอเสียงต้อนรับพวกเราหน่อยนะ ซ่าแต่มาวันวันมันเลยต้องถอยถอยทุกทีถึงจะมาผู้ยิ่งเจอยิ่งสั่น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  ซ่าแต่มาวันวันมันเลยต้องถอยถอยทุกทีถึงจะมาผู้ยิ่งเจอยิ่งสั่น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 ก็ยิ่งสู้ตาย
นะคะ
ครับผม
สวัสดีคุณบีมคุณพี่ธีร์สวัสดีครับ โอเค นะ สวัสดีครับสวัสดีค่ะ เป็นไงเสียงดังฟังชัดเลยนะคะเอาละค่ะวันนี้ได้แบบเห็นพรีเซนเตอร์ของเรานะคะโอเคนะ โอเคนะคะเดี๋ยวเชิญทุกท่านนะคะไปชมหนังโฆษณาได้เลยค่ะเชิญค่ะ
เพราะแบคทีเรียจ้อง เล่นงานเราอยู่ทุกที่
โยนด้วยสามพลังสารสกัดออร์แกนิก หอม ช่วยลดแบคทีเรีย 99.9%
เพราะแบคทีเรียจ้อง เล่นงานเราอยู่ทุกที่
ต้องครีมอาบน้ำคิเรอิคิเรอิ อ่อนโยนด้วยสามพลังสารสกัดออร์แกนิก หอม ช่วยลดแบคทีเรีย 99.9%
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ น่ารักมากๆพี่ธีเห็นตัวเองไหมในโฆษณาเมื่อกี้นี้เห็นไหมคะเห็นนะคะเดี๋ยวนะคะคุณออยคุณบีมเดี๋ยวขยับมาด้านหน้านิดนึงนะคะขอบพระคุณมากค่ะอะไรนะครับเห็นทุกคนเห็นพี่พีไหมคะเมื่อกี้ พี่พีถามเห็นใช่ไหมพี่พีน่ารัก ตกใจ แม่ทิพย์ตกใจนะคะพี่พีกับพี่ทีน่ารักไหม แล้วพ่อล่ะคะ แม่ล่ะคะ แล้วแม่ทิพย์ทั้งหลายล่ะคะ สุดยอดนะคะในช่วงของการพูดคุยค่ะต้องขออนุญาตนะคะเรียนเชิญผู้บริหารของเรานะคะคุณประเสริฐสุรัตนเมธากุลค่ะผู้จัดการส่วนผลิตภัณฑ์ดูแลความงามและเด็กบริษัทไลอ้อนประเทศไทยจำกัดให้เกียรติขึ้นมาพูดคุยบนเวทีขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้โห
สวัสดี
เป็นไงคะครอบครัวน่ารักน่ารักมากๆมากๆนะคะเอาละค่ะมาพูดในเรื่องของความรู้สึกกันนิดนึงนะคะขออนุญาตสอบถามพรีเซนเตอร์ของเราคุณบีมคุณออยนะคะคือรู้สึกยังไงบ้างที่ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ครีมอาบน้ำครั้งแรกค่ะ
มากๆครับ
เอาจริงๆนะครับ
ค่ะ
ตอนแรกรู้สึกว่า มันว่าบวิวนิดนึง กลัวว่าจะต้องถอดเสื้อแล้วก็ <laughs> ให้เห็นแบบว่าโอ้โหอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ๋อเพราะว่าเป็นครีมอาบน้ำ
ใช่เพราะเป็นครีมอาบน้ำไม่คือ ถ้าเผื่อจำความได้ตั้งแต่เข้าวงการมาไม่เคยรับสินค้าที่แบบว่าเป็นครีมอาบน้ำมาก่อนก็เลยรู้สึกยินดีอยู่แล้วครับแล้วก็เลยรู้สึกว่าโอ้โห เราจะไหวไหมอะไรเงี้ยก็แอบไปฟิตหุ่นมานิดนึงอะไรเงี้ยก่อนที่จะ
อุ้ย
<laughs>
แอบปิ้นหุ่นด้วยแหละ
ไปถ่าย แต่ไม่ค่อยทันเท่าไหร่นะฮะภาพที่ออกมาแต่ว่าก็ออกมาก็คือเป็นแนวน่ารักน่ารักออกมาผมชอบมากเลยอ่ะที่ถ่ายออกมาครับ
ค่ะ คุณออยล่ะคะ
ก็จริงๆไม่มี retouch เลยนะฮะ
ค่ะเฮ้ยจริงเหรอคะ
โอ้จริงป่ะ
body จริงๆเลย
ทุกอย่างคือแบบไม่มี retouch อะไรเลย
อ๋อใช่
โอ้โห แล้วคุณแม่ล่ะคะคุณออยล่ะคะ
ก็รู้สึกดีใจนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วผลิตภัณฑ์ของคิเรอิคิเรอิเนี่ยบ้านเราใช้อยู่แล้ว แล้วก็แบบเอ๊ะหรือเขาเห็นว่าบ้านเราใช้นะเขาเลยแบบว่าติดต่อมาอะไรอย่างเงี้ย
เขาจะตามเข้ามาในห้องน้ำบ้านเราเลย
เพราะว่าเวลาเราไลฟ์อะไรอย่างเงี้ยบางทีมันก็จะเห็นแบบ ผลิตภัณฑ์ที่เราใช้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็รู้สึกดีใจที่ลูกค้าติดต่อมาแล้วก็เราก็ภูมิใจด้วยที่จะนำเสนอสิ่งดีๆให้กับคนอื่นๆได้ใช้ตามบ้านเราด้วย
ค่ะฝั่งทางด้านคุณประเสริฐล่ะคะทำไมถึงต้องเป็นครอบครัวของคุณบีมเลือกยากไหมคะ
อ๋อจริงๆไม่ยากเลยถ้าดูจากแฟนคลับที่เห็นครับมันเยอะมากๆจริงๆแต่ว่า point สำคัญจริงๆต้องบอกว่าครอบครัวคุณบีมคุณออยครับ
ค่ะ
จะมี character ที่ตรงกับแบรนด์คิริคิริเพราะว่าแม้ว่าแบรนด์คิริคิริเนี่ยเราจะเป็นแบรนด์ที่ anti-bacteria 99.9% แต่ว่าในแง่ของการสื่อสารเนี่ยเราไม่เคยใช้ความน่ากลัวหรือความภาพที่มันน่ากลัวของเชื้อโรคมาขู่ผู้บริโภคตลอดเวลาเราจะใช้ความสนุกสนานใช้ความอารมณ์ดีแล้วก็ใช้ความห่วงใยของคนในครอบครัวเนี่ยมาเป็นตัวกระตุ้นให้คนมาใช้ผลิตภัณฑ์เพื่อ
ค่ะ ค่ะ
โอ้ครับ เพื่อป้องกันแบคทีเรีย
น่ากลัวไหมครับอย่างนี้
นี่แหละค่ะทำไมถึงต้องเป็นพรีเซนเตอร์ครีมอาบน้ำของเรานะ
ก็เลยคิดว่าครอบครัวของคุณบีคุณออยนี่ตรงเลยเพราะว่าถ้าใครดูคลิปดูอะไรต่างๆก็จะเป็นครอบครัวที่สนุกสนานแล้วก็อารมณ์ดีตลอดเวลาก็จะเห็นว่าในโฆษณาเราก็จะมีแบคทีเรียเหมือนกัน
ค่ะ
แต่แบคทีเรียเรากล้าการันตีว่าน่าจะเป็นแบคทีเรียที่น่ารักที่สุดในโลก
แบคทีเรีย
ครับผม
นี่คือแบคทีเรีย
นี่ซึ่งตรงนี้ตอนนี้
นี่คือแบคทีเรียในโฆษณา
น่าจะเต็มไปหมดแล้วนะฮะ
โอ้
ลุกขึ้นมาลุกมานั่งนี้
แบคทีเรียเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวกลับไปต้องไปอาบน้ำด้วย
ไม่ได้ลูก
ใช่ด้วย
ครีมอาบน้ำคิเรอิคิเรอินะ
คิริถูกต้องครับ
แล้วคุณบีมกับคุณออยล่ะคะ พอทางฝั่งแบรนด์ติดต่อไปทำไมถึงตัดสินใจที่จะรับเป็นพรีเซนเตอร์คะ
ตัดสินใจง่ายมาก
ใช่
แล้วอย่างที่เมื่อกี้บอกไปนะคะ คือบ้านเราใช้ผลิตภัณฑ์ของคิเรอิคิเรอิอยู่แล้ว แล้วก็เรารู้อยู่แล้วว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ
สูตรนะคะ แต่ว่าหลาย ๆ ท่านค่ะอยากจะทราบที่มาที่ไปของผลิตภัณฑ์ครีมอาบน้ำคิเรอิคิเรอิอะค่ะรบกวนคุณประเสริฐค่ะตอบนิดนึงค่ะ
ครับก็จริงๆทุกคนคงจะทราบดีอยู่แล้วว่าคิริคิริเนี่ยเราเกิดมาจากผลิตภัณฑ์โฟมล้างมือนะครับแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์โฟมล้างมือที่เรามียอดขายอันดับหนึ่งอยู่ในเมืองไทยตอนนี้นะครับแต่ว่าจากกระแสของโควิดที่เข้ามาเนี่ยเราก็จะรู้ว่าการป้องกัน
ค่ะ
เชื้อโรคต่างๆเนี่ยการล้างมืออย่างเดียวก็อาจจะไม่เพียงพอเราก็เลยมองในมุมที่ว่าจริงๆคิรินอกจากการล้างมือแล้วเนี่ยเรา
มีผลิตภัณฑ์ที่แบบสุดยอดจริง ๆนะคะ คือจะมีทั้งหมด 3 สูตรด้วยกันค่ะ คุณบีมคุณออยขออนุญาตสอบถามนิดนึงทั้ง 3 สูตรเนี่ยนะคะ คุณบีมคุณออยประทับใจอะไรในผลิตภัณฑ์ครีมอาบน้ำคิเรอิคิเรอิคะ
อ๋อจริงๆจะชอบ ผมกับออยนะครับจะชอบสูตรสีเหลือง
ค่ะ
ใช่ ก็คือกลิ่นแหละ
อ่า
Nourish and Care ค่ะ
ใช่ เพราะว่าถ้าเรื่องของการฆ่าเชื้อแบคทีเรีย 99.9% อันนี้เราอยู่แล้ว เพราะว่าทุกสูตรเนี่ยเหมือนกันหมดค่ะ แต่ว่าก็จะต่างกันตรงกลิ่นอะไรเงี้ย แต่ว่าออยจะชอบสีเหลืองออยรู้สึกว่าเป็นกลิ่นหอมที่แบบตรงกับจริตเราอะไรเงี้ย
อ่า
แต่ว่าสีอื่นก็มีเหมือนกัน เพราะว่าแต่ละคนก็ชอบคนละกลิ่น
ใช่ถ้าเผื่อถามลูกชายนะครับอย่างพี่ธีเนี่ยเขาจะชอบสีฟ้า
อ่า
อะไรก็ต้องสีบลูอะไรอย่างเงี้ย
คุณชายรักสะอาดนะคะพี่ธี
ใช่ใช่ น้องพี่ชอบสีอะไรครับ
อ๋อน้องพีชอบสีอะไรคะ
แดง
ก็คือสีชมพู
อ่า
ชอบชมพู
สีชมพูสีชมพู
เดี๋ยวออก
ชอบสีชมพู
ก็คือต่างคนต่างมีสีที่เราชื่นชอบ
ใช่ พี่ธีใช้ครีมอาบน้ำอะไรคะ
คิเลอิ
อ่า
รอดรอด รอด
เป็นการพูดคิริอิที่น่ารักมาก ใช่ไหมคะแม่แม่
คิเลอิคิเล
คิริอิคิริอิ น่ารักสุดๆนะคะอ่ะแล้วก็นะคะประทับใจทุกๆสุดเลยนะคะ ใช้แล้วก็เหมาะกับครอบครัวของคุณบีมคุณออยเลย
ใช่เพราะว่าเด็กๆก็ใช้ได้
ค่ะ
ใช้ได้แบบทุกเพศทุกวัยนะคะ แล้วก็บ้านเราก็มีแบบ คุณพ่อคุณแม่อะไรเงี้ย ก็ใช้เหมือนกันหมดเลยค่ะ
อืมนะคะไปถ่ายหนังโฆษณากันมา กว่าจะมาเป็นโฆษณาที่เราได้ดูกันเมื่อสักครู่นี้ แน่นอนมันต้องมีเรื่องอะไรแบบสนุกสนุกนะคะอยากให้แชร์ในวันที่ถ่ายเบื้องหลังกันนิดนึงค่ะ ทุกคนจะไม่เห็นเบื้องหลัง
จริงๆหลายคนคิดว่าตัวไฮไลท์สุดก็คือน่าจะเป็นเนี่ยครับที่เราแต่งชุดเป็นชุดเชื้อโรคอะไรเงี้ยนะครับผม
ใช่
ก็จริงๆวันนั้นก็อากาศค่อนข้างร้อนนะ แต่ว่าทางทีมงานเนี่ยก็เตรียมการมาดีมากเลยเขามีแบบว่าแอร์มาเป่าอะไรเงี้ยให้นะครับเด็กๆก็จะอารมณ์ดีมากเพราะว่าต้องพูดตรงว่าการทำงานกับเด็กเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเผื่อเขาอารมณ์เสียปุ๊บนี่ไม่ได้งานไม่ได้เลยใช่ครับผม
แต่พ่อน่ารักนะคะ ใส่ชุดนี้นะคะ
ครับตอนแรกตอนที่เขามาให้ลองก็รู้สึกว่าจริงเหรอเนี่ย เหมือนเงาะไหมฮะ
ไม่
คือผมเป็นเงาะที่แบบสุกแล้ว ส่วนลูกก็คือแบบว่ายังอ่อนอยู่ยังดิบอยู่
อ่า
<laughs> เป็นพ่อลูกกัน
ค่ะ
แต่ก็น่ารักดีครับออกมาแล้วคือน่ารักแล้วก็มันมีหลายหลายหลายซีนมากๆที่ตอนถ่ายแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยลูกเรา ทำได้นะอะไรอย่างนั้นนะครับ
ใช่ใช่ รู้สึกว่างานเนี้ยเขาให้ความร่วมมือดีมากมากๆเลยจริงๆค่ะคือ
ค่ะ
ออยรู้สึกว่าออยเข้าไป ควบคุมน้อยมาก
ค่ะ
เพราะปกติที่จะต้องเข้าไปแบบคล้ายๆเป็นโค้ช acting อะไรอย่างเงี้ย
มีคอมเมนต์จากแม่ทิพย์มาบอกว่า คือครีมอาบน้ำโฆษณาตัวนี้ของคิเรอิคิเรอิเหมาะกับคุณชายทีมากเลย
ใช
เพราะว่าคุณชายทีโอ้โหชอบมากรักสะอาดนะคะ
่ เขาเป็นคนรักสะอาดใช่ค่ะ
โอเค <laughs> อันนี้คือเบื้องหลังสุดๆนะคะ
ใช่
ดูพ่อๆนะคะถอดชุดเรียบร้อยนะ
กางเกงในสีแดง
ใช่ แล้วทางฝั่งของทางแบรนด์เองล่ะคะวันที่ถ่ายทำโฆษณาค่ะเบื้องหลังเป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศ
ก็จริงๆด้วยความที่เคยทำผลิตภัณฑ์เด็กมาเยอะก็จะมีประสบการณ์ว่ายากมากๆในการถ่ายเด็กแต่อย่างที่คุณออยพูดเลยวันนั้นเซอร์ไพรส์ตั้งแต่เช้านี่แบบความร่วมมือดีมากเลยครับแล้ว
ค่ะ
ดี
ก็จริงๆต้องบอกว่าทางทีมทั้งเอเจนซี่ทั้งเราเนี่ยลุ้นกันตั้งแต่ชุดเพราะว่าไม่แน่ใจว่าน้องจะยอมใส่ไหม
ค่ะ
จริงจริง
พอเขาส่งมาบอกว่าน้องชอบน้องใส่แล้วน้องชอบโอ้โหมันยกภูเขาออกจากอกแล้ววันนั้นเขาก็แบบเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
enjoy สนุกสนาน
enjoy มากๆครับดีมากเลยครับ
อ๋อ
ก็เลยออกมาเป็นหนังที่น่ารักแล้วทุกคนก็แบบได้ตามที่เราอยากจะได้เลย
สมบูรณ์แบบแล้วเป็นครอบครัวที่เหมาะที่จะเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับ
มากๆมากๆ
มากๆมากๆนะคะเป็นเบื้องหลังที่มีเบื้องหลังมีอะไรที่แบบว่าแบบเอ๊ะนะคะมีอะไรที่แบบว่าเป็นเรื่องเล่าที่มันเป็นแบบภายในงานเลยในการทำหนังโฆษณาเบื้องหลังที่มันแบบอุ้ยต้องจำเลยอะมีไหมคะสักอย่างหนึ่ง
จริงๆก็หลายช็อตนะอย่าง มันมีอันนึงที่เขาจะต้องทำตัวเลอะๆใช่ไหมคะ
อ่า
พี่ทีเนี่ยตอนแรกออยลุ้นว่าเขาจะยอมเลอะไหมเพราะปกติเขาจะไม่ยอมเลอะ
ค่ะ
แล้วเขาก็จะเอาแบบสีที่เขาใช้แต้มผมอะค่ะ
อ๋อ
เอาจะเอามาแต้มตัว ทุกคนก็ไม่มีใครกล้าแต้มเลยทุกคนก็ยื่นให้ออยว่าออยต้องเป็นคนลงมือ
เพราะบางทีพี่ธีร์เขาจะเป็นคนถ้าเผื่อหงุดหงิดปุ๊บนะเขาจะไม่ยอมทำอะไรเลยครับ
ใช่
เขาก็จะหลุดไปเลยอะไรเงี้ยซึ่งแต่วันนั้นเขาสนุกมากจริง
ใช่แต่พอแต้มไปกลายเป็นว่าเขายอมอ่ะแล้วแต้มเสร็จแล้วมันก็จะมีช่วงเบรกก็เช็ดออกแต้มอีกก็โอเคไม่ว่าอะไรพอแต้มแขนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็โอเค
ค่ะ ดูเขาชื่นชมโฆษณาของตัวเขาเอง
ชอบเขาภูมิใจค่ะ
ภูมิใจ
พี่ทีหนูชอบหนังโฆษณาไหม ชอบไหมครับจิบไม่ใช่หนู ชอบไหมครับ
ชอบค่ะ
<laughs> อ่า พิธีสนุกทางแบรนด์เองก็
เขาภูมิใจ
ค่ะนะคะทางแบรนด์เองก็แบบสนุกไปในวันที่ถ่ายโฆษณา
ใช่ใช่ครับเพราะอย่างที่บอกว่าจากประสบการณ์จริงๆช็อตหนึ่งที่แอบกังวลอีกช็อตหนึ่งก็คือช็อตอาบน้ำเพราะเด็กกับการอาบน้ำนี่ไม่ถูกกันเลยแต่วันนั้นสอง
ค่ะ
น้องสองคนทั้งน้องพีน้องที enjoy กับการอาบน้ำมากเล่นกันอย่างในหนังโฆษณาเลยแล้วถ่ายเร็วมาก
ใช่ครับ
ค่ะ
ปกติฉากอาบน้ำถ้าเป็นเด็กเวลาถ่ายโฆษณาอื่นนี้ take กับบางทีต้องพักเบรกเลยนะเพราะเด็กไม่
จะหลายเทค
ใช่เพราะ
ชอบการอาบน้ำ
บางทีมันจะมีความรู้สึกแบบเวลามีฟองอยู่กับตัวมันจะคันๆนิดนึงนะบางทีมันเพราะว่ามันอยู่นาน
ใช่ใช่
ค่ะ
ต้องนึกว่าแบบว่าเป็นการที่ฟองอยู่บนตัวเรานานอะไรอย่างเงี้ยครับเด็กก็อาจจะไม่ชอบแต่ว่าวันนั้นคือเขาสนุกกันมาก
สนุกมากเลย
มาถูกันโอ้โหเพลินมากใช่ครับ
ถูกันใหญ่เลยทำความสะอาดตัวกันใหญ่เลยโอ
ใช่ครับ แล้วก็หอม
โอเค พี่พีครับพี่พีครับ <laughs> เป่าอะไรเป่าอะไร เอาละค่ะนะคะต้องขอบพระคุณมากวันนี้ค่ะทุกท่านเชื่อว่าวันนี้เนี่ยใครที่ยังไม่มีผลิตภัณฑ์ครีมอาบน้ำคิเรอิคิเรอินะคะมีจำหน่ายอยู่ด้านหน้าหรือว่าหาซื้อได้แล้วนะคะสะดวกได้เลยที่ห้างสรรพสินค้านั่นเองนะคะวันนี้ต้องขอบพระคุณมากค่ะนะคะผู้บริหารของเรานะคะคุณประเสริฐค่ะสุรัตนเมธากุลค่ะผู้จัดการส่วนผลิตภัณฑ์ดูแลความงามและเด็กบริษัทไลอ้อนประเทศไทยจำกัดขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับ
เรียกได้ว่าเป็นการทำงานนะคะที่แบบ happy ไปตามๆกันนะคะแล้วก็เหมาะกับการเป็นพรีเซนเตอร์จริงๆค่ะกับครอบครัวที่น่ารักแบบนี้นะคะขออนุญาตเรียนเชิญด้านนี้นะคะ เอาละค่ะเรามีอีกหนึ่งความสุขค่ะนะคะ